โกลเด้นบอย คาซาเล่เลนครับฟาร์ม
จาก DG Ranch
จาก DG Ranch ครับ
นะครับ
คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับ
ก็เป็น 3XHK ORO ROJO 800 ครับ แม่เป็นสาย
สายแม่
Smoking Gun ครับ เป็นลูกสโมกิ้งกัน
อ๋อครับเคยผ่านสนามประกวดที่ต่างประเทศมาแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
ได้
จุดเด่นนะก็จะเป็นกล้ามเนื้อครับ
ครับ
ความกว้างของสะโพกครับ แล้วก็ กระดูกครับ ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นโกลเด้นบอยครับ
ครับจาก DG Ranch
จาก DG Ranch ครับอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
นะครับ ครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
พันธุกรรมมาจากไหนครับพี่
จากคาซาเล่เลนครับฟาร์ม HG คาซาเล่เลนครับ
อ๋อครับ
คาซาเล่เลนครับ
พ่อเขาเป็นใครครับ
พ่อเป็น 3XHK ORO ROJO 800 ครับ
ครับและแม่ล่ะครับสายแม่
แม่เป็นสาย Smoking Gun ครับ เป็นลูกสโมกิ้งกัน
อ๋อครับเคยผ่านสนามประกวดที่ต่างประเทศมาแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
ได้รับรางวัลอะไรบ้างครับตัวนี้
รางวัลจะเป็นครับแชมเปี้ยนครับ
เป็นครับแชมเปี้ยน
ครับ
โอ้ตัวนี้อายุเท่าไหร่ละครับตัวนี้
ตอนนี้อายุ เกือบ3 ขวบแล้วครับ
อ๋อ เกือบ3 ปีแล้ว
ครับ
นะครับเกือบ3 ปีแล้ว
จุดเด่นนะก็จะเป็นกล้ามเนื้อครับ
ครับ
ความกว้างของสะโพกครับ แล้วก็ กระดูกครับ
ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกกระดูกคือมวลรวมทั้งหมดคือ smooth ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับแข้งขาเนี่ยเขาใหญ่มาก
ใช่ครับ
นะครับเป็นวัวที่ frame ไม่ได้ใหญ่มากนัก
ครับ
นะครับ แล้ว เรื่องน้ำเชื้อล่ะครับตอนนี้มีหรือยังครับตอนนี้
มี หลังจากจบงานนี้ครับ จะเข้าศูนย์รีดครับ เข้าศูนย์รีดที่ YZ
อ๋อครับก็ติดตามที่เพจ DG ได้เลย
DG Land ครับ ครับ
นะครับ สำหรับเจ้า Golden Boy
ใช่
นะครับแล้วน้ำเชื้อมีแผนว่าจะตั้งราคาจำหน่ายยังไงครับ
ต้องคุยกันไงต้องติดตามครับ
ต้องติดต่ออีกทีนะครับ DG
ครับ
แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Golden Boy ก็เป็นถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ที่ DG นำเข้ามาเพื่อจะ
ใช่ครับ
พัฒนาเรื่องโครงสร้างมวลรวมของกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
นะครับ ครับ แต่ข้อแข้งข้อขาเขาดีมากเลยนะ
ครับ กระทู้ขาครับ
ครับผม
แม่เขาเป็นลูก Smoking Gun เลยครับ
เจ้าโกลเด้นบอย ครับถือว่า FC ที่ติดตามอยู่ก็รอชมผลงานรอชม ข่าวสารแล้วกันว่าจะรีดเมื่อไหร่จำหน่ายเมื่อไหร่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องราคาน้ำเชื้อนี่ก็
ติดตาม
ติดตามทางเพจแล้วกันนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
DG Land ก็ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับหมอเอ็ม
ติดต่อได้ทางเพจ DG Land Brahman and Beefmaster ครับแล้วก็เบอร์โทร
ครับผม
0948636649 ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณหมอเอ็มมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ